สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับรายการจริงหรือจ๊ะ วันนี้เรามาจริงหรือจ๊ะกันที่ตลาดเก้าห้องเลยค่ะ ตลาดเก้าห้องที่นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศรอบๆค่ะ ถือว่าเป็นตลาดร้อยปีเลยนะคะ ตลาดเก้าห้องเนี่ย แล้วก็มีหอดูโจรค่ะ เราจะมาดูกันว่าหอดูโจรที่เนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าเราเดินเข้ามาอีก ห้าสิบ เมตรนะคะ เราก็จะเจอตลาดค่ะ จะมีของขายค่ะ นี่ที่นี่ก็จะเรียกว่าตลาดเก้าห้องอะไรนะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait.
เมื่อกี้เราก็ได้ชมบรรยากาศการขายของของตลาดเก้าห้องหรือตลาดบนไปแล้วนะคะ ต่อไปฉันจะพาไปดูหอดูโจรค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าตลาดล่างค่ะ เดินมาทางนี้เลยนะคะ ทางก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ยังไม่บูมเหมือนตลาดสามชุกอะค่ะ แต่ว่าความสวยงามและคนที่นี่ใจดีมากเลยนะคะ ถ้าทุกท่านได้มาสัมผัสกับน้ำใจของคนที่นี่ เราจะรู้สึกดีกับตลาดเก้าห้องมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม้ก็ยังเป็นไม้เก่าๆค่ะ ให้ความรู้สึกโบราณกับเราได้นะคะสำหรับคนที่ชอบของเก่าๆ สภาพบ้านเรือนอะไรก็ยังคงเดิมเหมือนสมัยก่อนไม่มีผิดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงสี โรงสีข้าวเก่า เนี่ยค่ะ ที่ใหญ่ๆเนี่ย เรียกว่าตลาดกลาง โรงสีข้าวเก่า นี่ก็เป็นมุมให้เราถ่ายรูปได้
Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. So da ba ba boom ba bum.
Whoa, whoa, oh, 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 uh-huh. Mm-hmm.
ท่านผู้ชมคะ ถ้าเรามาตลาดเก้าห้องแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูบุคคลสำคัญของตลาดเก้าห้องนะคะ ก็คือคุณบุญรอดกับคุณน้าส้มจีนค่ะ เป็นผู้สร้างตลาดเก้าห้องนี้ คนที่นี่เขาก็เคารพกันนะคะ
To rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate.
ถึงก็มาครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับร้านน้ำร้านนี้ เป็นร้านที่ชงทั้งกาแฟโกโก้โอวัลตินอร่อยมากเลยค่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แล้วถ้าเรามานั่งกินที่ร้านนะคะ ก็จะมีน้ำชาฟรีให้กินค่ะ นี่เลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นชามาจากเมืองจีน ถ้าชิมแล้วอย่าขอกลับบ้านนะคะ อันนี้คนขายการันตีมา เราก็จะมาชิมกันว่าชาอร่อยจริงหรือเปล่า นี่ค่ะ หอมค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ มันไม่ถึงกับขมมาก และแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราก็มาถึงหอดูโจรเลยค่ะ หาทางเข้า
I'm sure there's no need to
ลักษณะคล้ายๆตึกสูงๆแคบๆค่ะ ทางเข้านี่ก็จะเป็นแบบว่าเข้าไปได้แค่คนเดียวค่ะ และแล้วนะคะ เราก็จะมาพิสูจน์กันว่าหอดูโจรเนี้ยดูโจรได้จริงหรือจ๊ะหรือเปล่า ตามขึ้นมาเลยค่ะ
And I will nibble your ear.
ท่านผู้ชมคะ กว่าที่พวกเราจะได้ขึ้นมาถึงเนี่ย ก็ผ่านไปหลายชั้นเลยค่ะ มาเจอแสงแดดละก็ด้านในเนี่ยจะเป็นบันไดที่ขึ้นยากนะคะ เราก็จะไม่มีรูโผล่ตอนนี้ถึงเจอแสงแดด เราก็ยังขึ้นไม่สุดค่ะ
Glass. And so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name
ตอนนี้เราก็มาขึ้นมาถึงหอดูโจรแล้วนะคะ สภาพข้างบนอาจตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ซ่อมแซมแต่สมัยก่อนมันอาจจะมีระฆังหรืออะไรก็ได้ แต่หลังจากที่ดิฉันดู มันมองไปทั่วตลาดเก้าห้องเลยค่ะท่านผู้ชม มองข้ามไปถึงฝั่งนู้น ดิฉันคิดว่าหอดูโจรแห่งเนี้ย สามารถดูโจรได้จริงจ้า ท่านผู้ชมคะ แล้ววันนี้เราก็ขอลาไปที่หอดูโจรตลาดเก้าห้องค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมว่างก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะคะ และรอบหน้าเราก็มาลุ้นกันว่ารายการจริงหรือจ๊ะจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อค่ะ บ๊ายบาย
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
Time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on?